มาดูสูตรเต็มๆกันเลยนะ วันนี้พี่ญาจะบอกสูตรไก่ทอดสูตรเต็มๆนะ ไก่ทอดสีเหลืองทองนะ สูตรเต็มๆที่คนรอซื้ออย่างนี้เลยนะ อ้าวเดี๋ยวเราตามพี่ญาไปดูกันเลยว่าพี่ญาเริ่มต้นยังไง ดูกันละเอียดละเอียดไปเลยนะ สวัสดีทุกคนที่ติดตามพี่ญาใน YouTube นะ วันนี้พี่ญาจะทำอะไรให้ดู เอาวันนี้เราซื้อนอสอมามันถูกใช่ไหมอย่างนี้ โลละ36 บาท เรามานับดูนะว่า เรานับดูว่าเราได้เท่าไหร่นะอ่ะมาดูว่าเราได้เท่าไหร่ อันนี้พี่ญาอยู่ตลาดนะพี่ญากำลังสับไก่อยู่
รถไปใหญ่ขึ้นไปเลย
คือว่า
เนี่ย
อันนี้โลละ36 บาท วันนี้ซื้อไก่ได้ถูกนะวันนี้ สวยด้วยนะ มันมี10 โล มันมีเท่าไหร่36 อัน36 อัน มันสับมาแล้วสับครึ่งอย่างนี้นะ สับอย่างเงี้ย สับครึ่งอย่างเงี้ย มันได้72 อัน ใช่ป่ะ72 อันแล้วมันสับออกมาแล้วมันได้ ต้นทุนมัน360ใช่ไหม เครื่องปรุงอีกนิดหน่อยก็ตีไป400 บาทค่าน้ำมันนะ400มันได้720ก็ได้กำไร300 กว่าบาทนะอ่ะเวลาสับนอสอนะดูสับนอสอมา เดี๋ยวพี่ญาจะสับให้ดูนะว่าสับยังไง ไปดูกันเลยสับให้สวยนะสับยังไงสับให้สวยอ่ะ อันนี้คือ10 โลมันได้72 อันถ้าสับออกมาแล้วนะ ถ้ายังไม่ได้สับมันก็ได้36 อันใช่ไหม มันก็ได้กำไรประมาณ300 บาท10 โลนะ ค่าหักค่าน้ำมันแล้ว ค่าน้ำมันแล้วค่าแก๊สแล้วค่าเครื่องปรุงแล้วนะมันได้กำไร300 บาท10 โล ถ้าเราพี่ญานะขายวันละ200 โลก็คิดเอามันก็ได้อะเราขายจำนวนเยอะแต่ถ้าเราขายน้อยๆเราก็ได้อยู่แล้ว300 บาทเนี่ย10 โลเนี่ย แล้วเรายังมีข้าวเหนียวอีกอะไรอีกไงเรามีหลายอย่างอ่ะขายหลายอย่างมันก็ได้อย่างละนิดอย่างละหน่อยมันก็ได้เยอะนะ ตอนนี้ไก่ถูก ไก่จะถูกช่วงโควิดนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีสับกันนะ เอาเราได้มานะ36 บาทเราก็มาสับให้เขาดูหวานสับยังไงสวย นี่สับเลยนะ แค่นี้บังแค่นี้เยอะแยกน่องก็น่อง นอสอ บังอย่างนี้นะ มันจะได้สุกง่ายเนี่ยบังแค่เนี้ย ถ้ามันใหญ่เกินไปเราก็เอาเนื้อออกหน่อยนึงใช่ไหมถ้ามันใหญ่เกินไป เอาออกหน่อยนึงดิเอาเนื้อมันเก็บไว้ทอดขายเป็นจานๆได้อีกนะเอาพอ สับให้เขาดูไปเรื่อยๆสับไปเรื่อยๆบางคนไม่เข้าใจไง จะได้เข้าใจให้ละเอียดนะเอาบ้างแค่นี้ อ้าวสับอย่างนี้นะ ได้กำไร10 โลก็ได้300 บาทหักค่าน้ำมันค่าแก๊สแล้วนะ ดีกว่าไปทำงานไหม นะ ถ้า20 โลก็ได้กำไร600แล้วเนาะแต่จริงๆแล้วถ้าเราขายจริงๆอ่ะมันได้เยอะกว่านั้นนะ เอาเวลาช่วงไก่มันแพงมันขึ้นเราก็เปลี่ยนไปขายเป็นส่วนอื่นมัน ไก่มันจะมีขึ้นมีลงตลอดนะ มันจะไม่ได้อยู่กับที่นะแต่ว่าช่วงไหนที่มันถูกเราก็ขายไอ้ที่มันถูกนะ ตอนนี้ไก่นอสอมันถูกเราก็เอานอสอมาเยอะหน่อย สับอย่างนี้นะ เอาเสร็จแค่นี้ไม่มีอะไรยาก ดูไปเรื่อยๆทำตามไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่ญาจะบอกเคล็ดลับ ดูไปสับ วิธีหมักเราก็หมักให้ดูแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราจะหมักให้ดูซ้ำอีกทีหนึ่งเอามา พอเราได้มาได้ใช่ไหมพอได้ไก่มา10 กิโลเดี๋ยวเรามานับกัน10 กิโลพี่ญาซื้อมา360ไปนับกันว่าเราได้กี่ชิ้นไป พอเราสับไปเรื่อยๆใช่ไหมเราก็ได้มาอย่างละกะละมัง คือเราสับมาเราแยกกันนะสะโพกก็สะโพกนะน่องก็น่องนะเพราะว่าเวลาทอดน่องเนี่ยมันจะสุกช้ากว่าสะโพกใช่ป่ะ สะโพกมันจะสุกเร็วเราต้องแยกกันเวลาทอดอ่ะอันนี้คือสะโพกสับออกมาแล้วได้กะละมังหนึ่งก็ประมาณ10 โลนะอันนี้10 โลหวานหมัก เกลือ1ห่อก่อนใส่ไปเลย เกลือ1ห่อ ใส่ไป ใส่ไป เกลือ1ห่อ อันนี้2กะละมังนี้ก็20 โลนะเพราะเราสับแยกกันออกมาแล้วไง เอาใส่ไป ชูรสนิดหน่อย นิดหน่อยพอใส่ไป เอาใส่ไปผงปรุงรส ผงปรุงรสใส่ไปดูนะ อันนี้2กะละมังนะ ผงปรุงรสใส่มา ใส่มาอย่างละนิดอย่างละหน่อยอย่าไปเยอะ ความอร่อยเอาใส่ไปแล้วก็ ใส่รากผักชีเอาไหมเจ๊ดูก่อนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ทั้งกะละมังเลยดิ เอารากผักชีกระเทียมพริกไทย รากผักชีกระเทียมพริกไทยใส่น้ำด้วยเวลาบดเอาใส่ลงไป ใส่ไป3 ช้อน อันนี้ตามชอบเอา ไป2 ช้อนก็ได้2 ช้อนแล้วแต่เรา เอาอันนี้ใส่2 ช้อน2 ช้อนก็ได้3 ช้อนเนี่ยพอแล้ว คลุกเลย คลุกเลยตอนนี้ น้ำนิดหน่อยใส่นิดหน่อยน้ำ นิดเดียวพอโอเคคลุกไว้ อ้าวแล้วคลุกไว้เลย เอาคลุกเลยคลุกเลย รากผักชีกระเทียมพริกไทยนี่คือ แล้วแต่เลยนะบางทีเวลา เราใส่2 ช้อน3 ช้อนก็ได้แล้วแต่เราเลย ใครชอบหอมๆก็ใส่ไป3 ช้อน แต่2 ช้อนมันก็ใส่ได้นะเราต้องหมักแยกไว้อย่างนี้นะน่องก็คือน่องนะสะโพกก็คือสะโพกนะนี่ เอาคลุกไว้ คลุกไว้เลยคลุกไว้เลยโอเคเอาอันนั้นเสร็จแล้วก็มาคลุกอันนี้ต่อใส่น้ำหน่อยนึง ใส่น้ำไหมยัง
ใส่แล้ว
ใส่แล้วคลุกเลย เอาใครทำตามพี่ญาดูไปเรื่อยๆเคล็ดลับมันมีไม่มีหมดนะมีมาเรื่อยๆติดตามไว้กดติดตามไว้นะเคล็ดลับเรามีเยอะ วันนี้เอาไก่อันนี้ถูกเราก็เอานอสอมา เอาพอนอสอแพงเราก็ไปซื้อไก่ตัว นะ เอาอันนี้คลุกเลยแล้วเราใส่ถุงหมักทิ้งไว้เอา หมักทิ้งไว้สัก1 ชั่วโมงเนาะ เอาหมักทิ้งไว้1 ชั่วโมง พอ1 ชั่วโมงแล้วเราก็เอาไปเทน้ำเทออกใส่ตะกร้าเอาไปเดี๋ยวเราหมักทิ้งไว้1 ชั่วโมง อันนี้คือกำไรได้กะละมังหนึ่งก็ได้300 บาท2กะละมังนี้ก็ เนี่ย2กะละมังนี้20 โลนะ แต่พี่ญาขายวันหนึ่ง200 โลอะ2กะละมังนี้20 โล ก็ได้กำไร600 บาทแล้วคือหักค่าน้ำมันค่าแก๊สแล้วนะวันนี้ที่เราซื้อไก่มาถูกนะ ทำให้ดูเป็นวันๆไปเอาไป หมักใส่ถุงไว้เลยใส่ถุงไว้ดิลูกใส่ถุงไว้ โอเค หมักทิ้งไว้1 ชั่วโมงเอาไปใส่ในตู้น้ำแข็งก็ได้แต่ถ้าเราขายไวเราไม่ต้องแช่ก็ได้น้ำแข็งเนาะเดี๋ยวเราก็ทอดแล้วไงเปลืองต้นทุนเปล่าๆนะ ถ้าเราขายไวหมักแล้วขายเลยเนี่ย1 ชั่วโมงขายเลยไม่ต้องแช่น้ำแข็งมันไม่เป็นอะไรนะอ้าวหมักผูกปาก อันนี้ไก่ตัวพี่ญาขายด้วยแต่อันนี้ทำให้ดูก่อนนอสอ เขาเรียกนอสอนะสับออกมาแล้วก็เป็นน่องเป็นสะโพกโอเค ไปเดี๋ยวตามไปดูเวลาเราจะทอดหมักทิ้งไว้1 ชั่วโมง พอเราหมักไก่ได้1 ชั่วโมงใช่ไหมเราก็เอาไก่มาเทใส่ตะกร้าเอาเทลงไปนาย ไก่เทใส่ตะกร้าเลย เทเพื่อให้น้ำหมักมันสะเด็ดน้ำนะพอน้ำหมักสะเด็ดน้ำแล้วเราเอาใส่กระมังนะหยิบมาหยิบกระมังมา เอาตักไก่ใส่มา ตักไก่ใส่มาเลย ตักไก่ใส่มาเลยใส่มา เราต้องเทไก่ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะแล้วเราเอาไก่เนี่ยที่สะเด็ดน้ำแล้วนะมาทอด ใส่มาใส่มาใส่ประมาณนี้เอา เทแล้วก็เอาแป้งมาใส่เลยใส่นิดเดียวนะแป้งข้าวเจ้าละลายน้ำพอเหนียวเหนียวอ่ะ เอาดูความเหนียวของแป้งเวลาเทประมาณนี้พอ อย่าไปใส่เยอะนะถ้าใส่เยอะแล้วมันจะแข็งมันจะไม่สีเหลืองทองมันจะแข็งเนาะเอาคลุกเลยนายคลุกเลย คลุกคลุกคลุกใส่นิดเดียวใส่เพื่อให้เป็นสีเหลืองทองไงอันนี้คือสูตรที่พี่ญาทำขายนะทุกอย่างเลยนะต้องใส่แป้งข้าวเจ้า ละลายน้ำอย่างเดียวน้ำเปล่า น้ำจากก๊อกอ่ะแล้วก็ไปใส่เลยตั้งกระทะรอไว้แล้วเอาทอดเลยนาย เปิดไฟแรงๆ เปิดไฟแรงๆเทลงไปเลย โอเคทอดไปไฟแรงๆเอาทอดไปเลยเปิดไฟแรงๆเอาไป
เอานายร้อยนี่แป๊บ
เดี๋ยวเรามาดูกันมันเป็นสีเหลืองทองเลยนะทอดเป็นสีเหลืองทองแล้วเอาขึ้นได้ เอาขึ้นเป็นสีเหลืองทองแล้วเราก็ขึ้นเลยนะ นายสีเหลืองทองโอ้โหมาเจ๊ดูหน่อยสีเหลืองทองอย่างนี้นะ สีเหลืองทอง พอทอดเสร็จมันจะเป็นสีเหลืองทองอย่างนี้เลยนะ นี่
เอาถั่ว ให้แม่มันจะเป็น
ฮะ
เหมือนอะไรที่กวง
นี่ เป็นสีเหลืองทองอย่างนี้นะ